อาโหลสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตพาชมวัตถุมงคลของ หลวงพ่อเปี่นวัดบางพระเป็นเขาควายแกะ ปีสี่สี่รุ่นนี้ทันท่าน แน่นอนนะครับรุ่นนี้เป็นเสือเขาควายแกะอุดกิ่ง อุดกิ่งจานยัน ยันสามอย่างอันนี้น่าจะยันเกี่ยวกับโชคลาภนะ ฉันว่ายันผมว่ายันสามอย่างนี้จะน่าจะเป็นยันเกี่ยวกับ อันนี้โชคลาภ เมตตากับยัน ป้องกันนะยันป้องกันสารพัดภัยต่างๆนะ วันนี้ถือว่า มีโอกาสดีเอามาทุกคนได้รับชมรับฟังท่านเป็นเสือที่ท่านหลวงปู่เปิ่น สร้างปีสี่สี่นะ ซึ่งท่านก็มรณภาพปีนี้นะแต่ว่า จากที่ดูประวัติแล้วก็ถือว่าเสือรุ่นนี้ก็ถือว่า ทันท่านหลวงพ่อเปิ่นท่านชอบเสือมากนะทั้งการ สักปลุกเสกเลขยันต์ต่างๆวัตถุมงคลต่างๆถ้ามีรูปท่านก็จะส่วนมากก็จะมักจะมีเสืออยู่นะแล้วก็รูปร่างเสือต่างๆ ท่านเคยพูดไว้นะว่าเสือถึงแม้จะ เสือเป็น สัตว์ที่มีอำนาจบารมีสัตว์ในป่าทั้งหลาย ที่ได้ยินเสียงเสือก็จะพากัน หลบหนีแตกตื่น หาย ไป แม้แต่ได้ บางทีไม่ได้ยินเสียงแม้แต่ได้กลิ่นของเสือนะก็จะทำให้สัตว์หลบลี้ หายไปเสือเป็นอำนาจบารมีเมตตามหา นิยม ก็จะประมาณนี้นะท่านพูดไว้สำหรับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ เรื่องเมตตามหานิยมนี้อันมีหลวงพ่อเล็กนะท่านได้เคยเล่าไว้ว่าท่านก็สงสัยนะว่าทำไมเสือถึง มีความเมตตานะเพราะว่ามันมันขัดกันนะ มันขัดกันกับ ขึ้นชื่อว่าเสือนะเป็นสัตว์นักล่า ล่าเนื้อล่าอะไรนะก็ไปถามครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็พูดว่า จริงเสือเป็นสัตว์ที่ กินเนื้อกินอะไรอยู่ก็จริง ลองคิดง่ายๆนะ ถ้าเอาไปเสือเสือไปขังไว้ในสวนสัตว์หรือว่าเอาไปขังไว้นี่ จะมีคนอยากดูหรือว่าต้องการชมไหมเอออันนี้ก็เอออันนี้ก็ใช่นะเพราะว่า ใครใครก็อยากเห็นเสือทั้งนั้นนะก็มันมันก็สวยนะเสือมันก็เป็นเมตตาไปอีกแบบนะ เอออันนี้ก็ใช่นะ เดี๋ยวผมขอเอามาทีตัวเพราะว่าเอามาสองตัวมันไม่ค่อยโฟกัสนะยันชัดเจนนะ แต่ก็ อัน ออกแบบมาก็ชัดเจนนะเรียบๆง่ายๆนะผมรู้สึกได้ถึงความเมตตานะเสือหลวงพ่อเปิ่นรู้สึกว่าอยากจับอยากจะ รีวิวอยากจะ เออมันรู้สึกว่าเมตตาดีนะผมว่านะ กิ่งสันดูจะเป็นกิ่งนะ เสือหลวงพ่อเปิ่นก็ถือว่าสวยนะสวยแล้วก็ สวยงดงามเข้มขลังนะ เห็นไหมมีเล็บอะไรชัดเจน ผมเห็นหลายขนาดอยู่นะในกลุ่มหรือว่าในบางเฟซเขาเอาลงก็จะมีแบบเสือหุบปากยิ้มแล้วก็เสือแบบไม่มีเขี้ยว แล้วก็เสือที่เป็นลักษณะแบบว่า เป็นรูปเขี้ยวแล้วก็มีรูปเสือนั่ง นั่งอยู่ที่ที่ปลายเขี้ยวนะอันนี้ ทุกคนน่าจะคิดออกนะเป็นเขี้ยวเสือแต่ว่ามีเสือนั่งอยู่ด้วยเห็นไหม ทุกคนน่าจะคิดออกมีสองตัวนะเอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน เห็นไหมถือว่าโชคดีวันนี้นะ แล้วก็ว่างด้วย ยันยันที่จานน่าจะเป็นยันเกี่ยวกับโชคลาภมหาอุดมหาเมต อันแคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้น่าจะเป็นยันยันตี ยันเกี่ยวกับโชคกับลาภนะเห็นไหม มีหูมีอะไรชัดเจนนะ เดี๋ยวฟังองค์หนึ่งมันมันจะได้โฟกัสดีๆหน่อย เห็นไหม ถือว่าขนาดก็ถือว่า จะว่าเล็กก็ไม่ใช่นะจะว่าใหญ่ก็ไม่เชิงนะ ถือว่าโอเคสวยพอดีสวยใครอยากได้ก็หาเช่าได้นะราคาไม่ถึงห้าร้อยในกลุ่มรวมส่งแล้วแต่ว่า คนที่ปล่อยจะสะดวกปล่อยขนาดไหนขนาดขนาดราคาเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ถึงห้าร้อยนะราคารวมส่ง มีสองตัวมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน ผมถ่ายวิดีโอวันนี้ประมาณวันที่ ห้า ห้าหรือหกเออวันเดี๋ยวได้แป๊บนึง ประมาณวันที่ห้านะ อันห้า อัน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ วันนี้หวยลาวออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เสือนะรู้สึกว่าน่าจะเสือนะผมว่านะ วันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้พระเครื่องเรื่องเล่าของผมด้วยนะส่วนใครอยากอยากให้ถ่าย รุ่นไหนรูปไหนลงก็ แนะนำมาได้นะส่วนใครที่มีข้อมูล เพิ่มเติมที่น่าสนใจก็ ลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับวันนี้ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะ วันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ